ไทรงามรู้ ลุยเล่าเรื่องของเธอให้ฉันฟังนะ ต่อไปนี้เนี่ย คิดซะว่าเธอมีพี่สาว ที่คอยห่วงแล้วก็คอยดูแลเธออีกคนนึงนะ ลุยคะ เดือนกำลังต้องการหมอผ่าตัดนะคะ อาการเขาไม่ดีเลยอะ
ได้เลยลุย เดี๋ยวส่งหมอไปให้เดี๋ยวนี้นะ
เจ็ดวันครับ เดี๋ยวรบกวนเชิญออกร้านด้านนอกก่อนนะครับ
ถ้าคนที่อยู่บนเตียงนั้นเป็นคุณล่ะคะลุย
วันนี้เดือนแค่โชคร้ายไปหน่อยนะอย่ากังวลเลยไซงาม รับรองว่าเรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นกับผมแน่นอน
ทำไมคุณมั่นใจขนาดนั้นล่ะคะ ชีวิตของคนทุกคนก็มีคุณค่าเสมอนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่เลวที่สุดก็ตาม ชีวิตของพวกเขา มีค่ากับญาติพี่น้อง มีคนข้างหลังที่ต้องอยู่คอยรับความสูญเสีย และวันหนึ่ง ความเจ็บปวดจะทำให้พวกเขากลับมาแก้แค้น และวันนั้น ฉันกับทอมจะต้องกลายเป็นคนที่ร้องไห้จนน้ำตาแทบจะเป็นสายเลือด ที่ต้องสูญเสียคุณให้กับงานที่ไร้มนุษยธรรม